โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกันกันอีกแล้วกับช่องต้นคิด Channel แล้ววันนี้เราจะมาเล่น ROV กัน แต่ไม่ได้ผมไม่ได้ลง rank นะ เพราะเดี๋ยวดาวมันตกผม ช่วงนี้ผมแพ้บ่อยมากเลย อ่ะ เราไปเริ่มกันเลย ซึ่งตัวที่ผมจะเล่นวันนี้น่ะ ผมจะเล่นเป็น sup ซึ่งผมจะเล่นรูอี้ ผมได้ skin ใหม่มาพอดีเลยผมเลยเลือกตัวนี้นะครับ มาเริ่มกันเลย รอนานนิดนึงนะ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว มาคราวนี้ผมจะได้เล่นซับไหมเนี่ย เผื่อมีคนกดแย่งก็ต้องเลือกรูอี้อย่างไว นี่ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ skin ใหม่ นี่ น่ารัก skin นี้น่ารักมากเลยอ่ะ ซึ่งที่เราจะเอามาก็คือ flicker นะครับ มาเล่นง่ายกว่า แล้วของที่ผมจะออกก็คือพวกนี้ มันจะเป็นสายแท้งผสมไอ้นี่ผสม mage เวทอะครับ สายแท้งผสมเวท ผมจะไม่ออกเวทล้วนเพราะว่ามันบาง ตีทีเดียวก็คือแบบตายอย่างเดียว ไม่มีเกาะอะไรเลย ผมเลยเลือกตัวนี้มา อืม skin นี้ก็มีความน่ารักอยู่ น่ารักตอนนี้ผมต้องชนะให้ได้เลย ผมไม่หวัง เอ็ม วี พี หรอก ผมหวังแต่เล่น sup โอ้ยมีคนเอาสู่ skin ใหม่มาด้วย อาซาย่าฮิวมาทำไมเนี่ย ไป ก่อนที่จะเริ่มเกมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาเริ่มเกมแล้ว ซึ่งเริ่มแรกผมจะออกรองเท้าก่อนนะ แต่เอาพัดมาเลยนะ แล้วก็ออกรองเท้าก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
My name was bestowed upon me by the
มา แต่แรกผมก็จะมาเลนกลางก่อน
ancient law.
ไปเติมเลนกลางก่อน แล้วก็ไปเลน ไป เอ่อ ไปหา carry ของเรา carry นอนเทวนาถ นอนเทวนาถของเรา ไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจอป้อมตีเฉย
ได้เลย
มาไปหาเทวนาถกัน
I love walking towards a city.
เฮ้ยเจอสุว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอลสัว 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 มานี่ มานี่ เฮ้ย หาแล้วเทวนาถ เอ็งเห็นเราไหมเนี่ย เฮ้ย ตื่น ตื่น ไม่นิ่งอ่ะ ไม่นิ่ง ตื่น
A leaf
ตกนั่น
stay away.
เอ้ย นี่ไง แม่น แม่น ว่าวไปหนึ่งทีครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
When the sun goes down,
เฮ้ยมันวาง มันวางนี่
I sometimes step into different dimensions.
เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนไอ้เจ้าอันแน่ อันแน่ อันแน่ อุ้ย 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 แม่นจริง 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 อุ้ย แม่นจริง อุ้ย แม่นจริง มันแม่นจริงเอ้ย อะไรอ่ะ โคตรแม่นเลย เฮ้ย ตอนนี้มันแม่นจริงว่ะ เฮ้ย ตอนแรกมองมันก็ไม่แม่นนั่นน่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันจะยิงจริงๆมันแม่นว่ะ
If I imagine everyone is a pumpkin, I won't
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยค่ะเป็นหนึ่งคนแล้ว
My name was bestowed upon me by the ancient law.
An enemy has been defeated. ดีมาก แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Towards the city in the evening breeze.
นี่เราก็ได้ของซ้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออก
An ally has been defeated.
เวทต่อ ออกเวทเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกแทง โอ้ยโอ้ยนาตายา นาตายาเป็นตัวละครที่ผมเกลียดมากที่สุดเลย เพราะว่ามันแบบ skill สอง stun ใช่ไหมโอ้ยเอลสุ skill สอง stun ใช่ไหมแล้วมันก็กด skill หนึ่งเป็น combo อ่ะ แล้วก็กดกด ulti
เลนกลางของเรา
มันคือ combo ที่ลงตัวจริงๆอ่ะ
Imagine everyone as a pumpkin.
แล้ว combo นะมันแบบทีเดียวตาย
I won't be afraid anymore.
อ่ะถ้าถ้าแบบสมมุติแบบเป็นแบบ carry หรือว่าตัวบางๆ อย่างเช่น mage อะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือโดนทีเดียวคือตายนั่นอะ โดน combo อย่างนั้นอะ แล้วก็ skin เอ่อ skill หนึ่งของนาตาย่าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ
Me to stay away.
เอ่อพอเวลาโดนศัตรู cooldown มันจะน้อยลงไง เวลาโดนศัตรูอะ cooldown มันจะน้อยลง แล้วก็กดยับยับได้เลย แล้วผมได้คิวได้ไงวะ อ๋อผมไปรัดเขาเยี่ยมเลย
Nice assisting.
มันคือเลือด คือเลือด นี่ เฮ้ย โล โลจ๋า โลจ๋าไปไหนจ๊ะ เฮ้ยช่วยตีป้อมกันหน่อยดิ เอ้ยช่วยตีป้อมหน่อยไม่ได้ช่วยตีป้อม
My name was bestowed
หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราโดนตีเราก็ไม่เป็นไรอ้าเดี๋ยวสู่ตีนี่แหละไม่เป็นไร ไป
You have been defeated.
ทำไมกูไม่ออกมาวะ เอองงตัวเอง เฮ้ย ทำไมไม่ออกมาวะ อยู่ป้อมอีกแล้วเออ ใครนะ เดี๋ยวสู่ยิงไร เดี๋ยวสู่ยิงอากาศโอ้โห ว่าวสองรอบแล้ว อุ้ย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  เดี๋ยวสู่บอกว่าจังหวะนี้ผมจะสวน
I'll do my best to not let anyone
ตานี้สูสีมากเลย
เงินยังห่างกันไม่มาก อย่าเพิ่งชะล่าใจ
โอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฝั่งเราเก้าแล้วฝั่งนั้นหก เฮ้ยลงไปล่างหน่อยลงไปล่างหน่อย
โจมตี นาตายา
เฮ้ยใครก็ได้ลงไปล่างหน่อยเออมีเอเดนดอร์ลงไปล่างนะ
I love walking towards the city in the evening breeze.
เฮ้ยไปกันหน่อยดิวะ ไปกันหน่อย ไม่ต้องไปไหน สวย ต้องอย่างนี้นะครับ ไปตีป้อม ผมมาผมอุตส่าห์วางบ่อเสียอันตีไปแล้วนะ ถ้าคุณไม่มาเนี่ยก็คือแบบ เสียดายบ่อผมเลยนะ เสียใจเลยนะ ยิงอะไรอ่ะเอ้ยเอเลนดอร์มา เอเลนดอร์มาฆ่ามันดี เอ้ยเอเลนดอร์ไม่ตายอ่ะโป เฮ้ยโปเอเลนดอร์โปโป แล้วโดนได้ไงโป โปหมด ไม่สนลูกใครโปหมดครับผม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ใครยิงโดนคือโป ไอ้โปอ่ะ แอนแน่โอ้ยเอ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนมาดิมาดิ ขับบอกไม่ได้ดิมาดิเออ
Been defeated.
มาไปได้ไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยไปช่วย ตัวนั้น มาดิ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 กล้าหรอกล้าหรอ เฮ้ยได้คิวอย่างสวยๆว่ะ
Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอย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  แล้วมาช่วยช่วยคิดหน่อยเราไม่มี damage สวย
Away.
ล่าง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 ไอ้บนบนบนไม่ใช่ล่าง ไปไป
My name was
ไปเลนกลางกันต่อดีกว่า
ส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย มันชอบวางตรงนี้เสมอเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา carry สองตัว ไม่ได้ดูเลยนะน่ะว่ามี carry สองตัว เวทที่ผ่านมาตัว อันแน่อันแน่อันแน่ เดือนจัด ไปวาร์ปใส่เขาเออใจเย็นเพื่อน เอาเอาอยากโดนเหรออยากโดนเหรออยากโดนพวกหัว มาดิมาดิเอ้ยอ่ะ เฮ้ยทำไมมาเร็วกว่านี้อ่ะ เอามาแล้วก็ตาย โดนเกียน โอ้โห
เจ๋งแจ๋ว ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยล่าง เฮ้ยล่างมากันล่างหน่อยเฮ้ยล่างป้อมจะแตกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเทวนาแรงจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเทวนาแรงเกิน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยเทวนาแรงจังอ่ะ
To not let anyone down.
ฮะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม โคตรแรง เอามังกรไหมมังกร
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เทวนาโคตรแรง
Imagine everyone is a
มาช่วยกันตีหน่อย
I won't.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยไม่มีไม่มีอันตินี่หว่า ลืมไป
ถอย
เฮ้ยมูลาดมูลาดมูลาด เออมันเอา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 มัน เอามันเอามันคาโตโร่ดิคาโตโร่เออสวย เก็บสามเก็บสามเอซูต่อเอซูเอซูเลยเอซูเลยเอซูเร็ว เอซูได้จังหวะแล้วอ่ะโอ้ย เอเลนดอร์ได้เอเลนดอร์ เออเอาดาร์กตายแล้วเหรอเปล่าจัง อ่าผมได้ชิ้นที่สี่แล้ว ต่อไปเป็นออกเกาะแล้ว
When the sun
อ่านาตายา
I sometimes
มาช่วยตีป้อมก่อน
different dimensions.
อืม ตอนนี้เราอาจจะชนะ อ่า มั้ง ไม่รู้ เฮ้ย อันแน่ อันแน่
ถอย
เอาบ่อไหม เอาบ่อไหม บ่อเนี่ย บ่อ ไม่เอาหรอ
I
เสียดายจัง
love walking towards the city in the evening breeze.
Holy Dragon has
เอ้า
An ally has been defeated.
โดนแย่งมังกร
An ally has been defeated.
ฮะ ทำอะไรน่ะตาย่า นายอันตีไปหาใครอ่ะตะกวนนะเนี่ย อันตีไปหาใครวะ แปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน เฮ้ย
ถอย ขอโทษด้วย
เกมนี้คือเก็บสีครับ เก็บสีเพราะอะไรรู้ไหม ผมไปลาดคนอื่น เยี่ยม
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ใจเย็น เราชนะได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยแพ้แล้วแหละ โอ้ย ตอนแรกจะพลิกเกมได้แล้ว เร็วเร็วเร็วเกิดขึ้นมาเร็ว
บ้านของเรา
เฮ้ยอย่าโดนน่ะ อย่าโดนน่ะ อย่าโดนน่ะ อ้า เฮ้ยอย่าแพ้ดิ ไม่แพ้ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้กำลังพลิกเกมแล้ว โอ้ยเกียนโอ้ย ดูทีตานี้ใครได้ เอ็ม วี พี ครับ ต้องเป็นเทวนาถแล้วแหละที่ได้ เอ็ม วี พี เนี่ย เฮ้ยสวย เอาว่าเทวนาถ เอ็ม วี พี ว่ะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย